ยังปรึกษาหารือกันอยู่โอ้ยขี้งูเกื้อนให้มันลาเป็นคนเปิดเด้อ <laughs> เดี๋ยวว่าย่างมาดวง
เอออ่ะอ่ะถ้าเปิดซุ่มเนอะ
วันหน้าเปิดคืนแล้วนะเปิดใจเปิดใจ
เปิดเปิดแล้วนะเปิด
เอ้า
ไปแล้วคิดว่าสิบ่เอิ้นกันเลยปะ
จะได้ดิในตาก็บอกเอิญอ่ะ
กินข้าวกินข้าว
โอ้โหได้จนสิเบิดแต่เป็นดิตอนก็บ่มีนะ
ยัง
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องซิดสองแสนสี่เด้อมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังเนาะทุกคนมาเฮือนไอ้บิ๊กนี่แหละมาตูดมาตูดกินต้มไก่เพิ่นทุกคนเพราะว่าบ่ได้ตูดมาหลายวันแล้วที่แรกก็ว่าสิไปกินปลากับพวกจันจรแล้วก็ไอ้เขียวเนาะแต่ว่าเพิ่นไปก่อนเนาะบ่ทันเพิ่นคาเวียกก็เลยไปบ่ทันก็เลยมาเฮือนไอ้บิ๊กกับบ่าวโยเนาะซึ่งว่าบ่าวโยเพิ่นแชตมาชวนว่ามาถ่ายคลิปกินต้มไก่ว่าซั้นงานตูดคือเรามันก็บ่พลาดแน่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามานี่ก็สิได้มาเป็นตากล้องให้เพิ่นเด้เพราะว่าเป็นตากล้องนำตูดนำ <laughs> เอาเนาะทุกคนเนาะสิถ่ายเบื้องหลังการถ่ายคลิปของเพิ่นให้เบิ่งเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นอยากหลอกลวงประชาชนในช่วงนี้ <laughs> คลิปเบื้องหลังเพิ่นก็สิแบบแต่งขึ้นเอาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งแต่ว่าลักถ่ายเอาเด้อทุกคนบ่ให้เขารู้นะว่าเรา <laughs> บ่ให้เขารู้ว่าเรามาลักถ่ายเขาเบื้องหลังเขาเนาะคันเขารู้เขาสิร้ายแหล้วเนาะเพราะว่าเขาจัดฉากมาจบเจือเนาะสุดท้ายว่ามาถ่ายเบื้องหลังให้เขารู้เนาะให้ถ่ายตอนกินเด้อเนาะทุกคนเนาะไปไปเบิ่งไปซิงไว้น้ำยา
เป็นอย่างเหนื่อยแห้ง
เบิ่งน้ำยาสิซิงให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะน้ำยาเริ่มซิงแล้วเนาะทุกคนเนาะเอาว้ายไปไปไปรถไวเดอร์ได้เนี่ยทุกคนสายพันธุ์รถไวเดอร์ <laughs> รถไวเดอร์รถไวลาดวะ
ไก่มาแบนเอาบ่
ฮะ
ไก่แบนเป้าบ่
นะปล่อยแล้วก็ไล่อยู่นะ
รถไวลาดแลนยังไงมึงนึงไงรถไวลาด <laughs>
ฮะเออลงไปสิเปล่า
พอดีแน่บางเสาร์เนี่ย
ไปสิเปิดคลิปก่อนเจ้า
อยู่หอผู้เดียวกว่า แตกหนึ่งไป
เจ้าจับไก่อยู่ข้างล่างจับแล้วจะกระปล่อยแล้ว
ปล่อยอยู่แค่นี้นี่
เออ
ข้อยคิดอยู่ว่ามันสิทันอยู่บ่ข้อยกะว่า
เอากระสุนมาก่อน
<laughs>
โอ้จะยิ่งจะได้มันแรง
ปืนแบงแล้วนะ <laughs>
เอากระสุนมาเบิ่งอยู่ในเฮือน
มีบ่
เออกระทุนกระทุนมา
มีกระทุนเฉย
ทุนก็น้ำเจ้า
รถไวเดอร์แดนเบิ่งฮะ
เห็ดบ่าวเลย
อ้าวไก่เสีย
น้ำดาด
บ่าวแดนตักเลยเว้ย
น้ำดาด รถไวด้า เนาะ มาเบื้องหลังเลย ยังปรึกษาหารือกันอยู่โอ้ยขี้งัวเกือ <laughs> ขี้งัวเกือ เสร็จ
ใจ ต้มซั่วเอ้ย
ยามันหนาวมันไปได้
มันด่าเปิดเถอะ
เออ
ด่าเปิดชุดในมันด่า
มันปากอีกแล้วมื้อนี้ได้กินต้มไก่อีกแหละ
วันน่ะ ตัดออกเลยวันน่ะเปิดขึ้นแล้วนะเปิดไกล เปิดไกล
เปิดเปิดแล้วนะเปิด
เอ้า
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วกล้าก็เปิดแล้ว
เออแดดมันด่าได้ไกลบ้องมึงเนี่ย
เด่นนู่นเด่
จะได้ไกลซอยบ้องมึงเนี่ย
เด่น เด่น
เออ
เด่น
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถามก่อน
เด่น
โอ้จะมันแดนมึงนึงเนี่ยวะโอ้ยภาษาเทพเว้ยงง งงเลยภาษาเทพ ไป ไปเบิ่งเมืองดังเว้ย เมืองลังมันหลาป้อยเออมันหลาป้อย โอเค
เมื่อยอยู่ดอกเนาะ นี่แต่ไก่ยังบ่แห้งปานใดเนาะถ้าไปไก่บ้านเขาปล่อยอยู่บ้านทั่วไปมึงเซ
เออ ครับ กูอยากเยอะกูอยากจับอะไรอยู่นึง อันนี้แต่มันดัดหัก
ไม่ได้กินนะ
น้ำยาเล่นยังโอ้น้ำยาปึ๊บปึ๊บนะโอ้ยังสิไล่วะเนี่ยเขามันขึ้นกันสิไล่อยู่เนี่ย โอ้ย มันบ่ทัน มันบ่ทันตายโอ้โทษน้ำยา
บ่า
ไปเด้อได้ยี่ดอก ป้าไหวป้าไหว
โอ้ย
อะก้อย มามาเบิ่งเครื่องปรุงฮะเนาะ ใส่ตูดคือเฮาก็ต้องได้ รีวิวกัน โอ้เดือดตัวนี้บ่เห็น
เหลืองไหน
มันติดเดือด
ติดแดงเลยแบงเลยจ้ะเป็นไปแบบไหน
เลือดแป้งนี่ยังบ่เป็นหยังตอนมื้อนะ
เออนอนแป้งเป็นยัง
อืม
บ่ได้นั่นเลือดเป็ดเด้แน่เขากินอยู่
เออมันแหย่เอาว่าโอ้นี่เดือดเฟสเด้อ YouTube ว่ะเฮ้ย
อืมโอ้มันน่าบ่ได้นะ ยูทูบบอกเลือดไก่บ่ได้
จะบ้าเลยเธอ อ๋อฟูดให้อะไรบาโย
นะ
นี่ได้ลงเลยเลย
ไป ลุกเลยนะ
ป้องไปเลยอืม
โอ้ยฮอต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 
หอนจับหูด้วย
นี่จับเลย
บาวิกบอก
คอยบ่ได้เออ
หอนจับ จับกีตาร์ไฟเดี๋ยวมาจับหูเดี๋ยวโอ้มันก็โบ้ตอนนั้นนะมันบ่ไหวเลยตอนนั้นจับถ่านไฟมาจับหู
บ่เกี่ยวเลยสิมาจับหูจับหาง
จับมาซิบหูกับบ่อยู่หรอก อ่ะเรื่องขั้นตอนคั่วเนาะบ่ทายเบิ่งดอก ถ้าตอนกินเดี๋ยวนะ
อันตอนนี้หวัดเสียวเนาะทุกคน
หวานเชียว น้ำยานี่ก็เอ้ยอยากว่าน้ำยา ไปซื้อไก่มาให้ดอกจักโตหนึ่ง ไก่ย่างนี่นะ เอ้า
เวทเวท
เดี๋ยวแป้งไก่กินบ่ฮะ
ตอนนั้นเราว่ากินตลอดค่ะ
เอาแล้วของว่าเหอะนะอันนี้กะ
สิต้มได้สิอบ
ต้มต้มต้ม
หวานเจี๊ยบเลยสิค่ะ
มาเด้อทุกคนเด้อต้ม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 ละบ่อต้มละบ่อต้มแล้วต้มแล้ว
ขอตรวจได้ไหมเด้อ
จะไป
ตรวจอีกแล้วว่าซะ
โอ้ยโอ้ย
บ่มีค่า
อืมอันนี้ก็มีความ
คนไม่มีค่า
คนละค่าเนาะ
มาแต่งงานเว้ย
บ่แม่นหรอก
เอาหย่องก็ว่าบ่แม่นบัดนี้
เจ้าเว่าที่ตัวที่ตัวเก่ง
ตัวหยังล่ะ
ซ้ำอ้อย
เบิ้งสมอง
ตัวหยังล่ะงามเขาก็ว่างามเนาะ
บ่งามก็ว่าบ่งาม
บ่งามมันซะ
ซ้ำอ้อยก็ได้
บ่งาม
บ่งามบ่งามบ่งาม
กีฬายังกีฬา
บ่งามบ่งามสิหลายหลาย
มาเบิ่งตัวเองซะละลูกตัวเอง
เอา
นี่นะ
ข้อยก็งามอยู่แล้วข้อย
อืม
อ่ะ
งามอยู่แล้ว
ลายมาเลย
เนี่ยมั่วกินแล้วนะ
เบาซิกมีแต่เบื้องหลังเนาะ
เบื้องหลัง
เฮ็ดเป็นคอนเทนต์ให้ที่จักคลิปจักใด
เป็นสิส่วนเฮ็ดคลิปยิงกันเพิ่น
ยิงกันหมอบหมอบมันเด้ปืนคนน่ะบวกหมอบอยู่ข้างหน้าเด้
อืม
ตัดคลิปสิตัดใส่เอฟเฟกต์อีสังบ่
เออดำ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 เฮ็ดเป็นเดืองเอาเอาซั่นเด้
เออ
เฮ็ดในปืนบันดาเต็มอยู่
อดินบ่ ดินนั่นน่ะเนาะท่าหน้าดำๆนะหมอบเด้งูก็มีอันนี้ไปหมอนั่นข้านไปงูตอดได้บ่ได้เฮ็ดอี
งูกับหัวขาด
<laughs> ตายก่อนบางเทื่อก็ลองสร้างเป็นเรื่องเอานะมันคอนเทนต์ง่ายโพดได้ก็เลย
ยูซิงเนี่ยจะเห็นว่าลูกผู้ชายพันดี
<laughs>
คือเป็นคือนะ
อ้าวสุกแล้วบ่เนี่ย
สุกแล้วสุกแล้วต้มไก่
มาคือสิได้กินแล้ววะนอนเดี๋ยวตื่นหนึ่งแล้วเนี่ย
ขัวมักพริกก่อนตำแจ่วก่อน
พอ พอพวกมันลุกมา <laughs> พอหิวนอนแห้งก็เลยแบบมาถ่ายกินต้มไก่เนาะ
ขากโลด
บ่ได้เฮ็ดอีสังนำเขาดอก <laughs>
บ่ยากนะนอนพักกิน
ข้าวฮ้อนต้มไก่เย็นๆแจ่วตับเบาอยู่
เนี่ยทาง ตุ้ยตุ้ยช่วยเขา
อืมไปป่าแล้วเห็ดให้นะ
ก็ไปบ่หอดใส่ไหวแท้
ป่าเดือนนะ <laughs> ถากินกับถาอยู่เลย <laughs> อีกแล้ว
หิวเขาหิวเขาแล้วหิวเขาแล้ว
เขากินนะบ่เนาะทุกคนเนาะ เขาคือบ่เอิ่นว่ะ
ไม่ ไอ้เจ๊มันได้กินข้าว
ฮะกินแล้วบ่ โอ้ย นั่งขาอยู่แต่โดนเว้ย
มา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 
แต่ นั่งขาอยู่เว้ย
มาตีกินต้มไก่น้ำกัน
คิดว่าสิบ่เอิ่นกันเลยปะ
จะได้ดิในตาก็บ่เอิญอ่ะ
กินข้าวกินข้าว
โอ้ โหได้จนสิเบิดแต่วันนี้ ตอนก็บ่มีเลย
ยังโอ้ย
คิดว่าจะเครียดจะบ่มัก
อืมอืม ไล่ไก่ซอยจนเมื่อย
คิดว่าจะบ่กินไก่
เอ๊ะคิดว่าจะบ่กินไก่จะเลี้ยงไก่
แหน่ กินน่ะแหล้วเว้ยมาตูดเด้อหาย ไล่ไก่ซอยจนเมื่อย
ไล่คุบไก่ ไฟปล่อยไก่
อืม
ไปอัน
ไล่คือยังไง
มันด่าก็ปล่อยไก่เขาเนาะ
อืม
มันด่าปล่อยปล่อยปล่อยมันด่าเงื่อนขึ้นเงื่อนขึ้น
เบื้องหลังกะ
ใครจะไล่จับได้อันนี้ ปล่อยกันขนาด โอ้ย
ทางไอ้บิ๊กกับมันด่า
เบิดเลยเนี่ย ไม่ได้ตรวจได้เนี่ย
เอาแม่แม่บ่ซิ
มาเด้อมาเด้อ
อืม พอเด้อ
กินแล้วไหม
หมดเลยเนี่ย
ตายเกี่ยวบ่ทันเว้ย
กินโลด
ฟังเสียงอยู่สิเอิ่นตอนไหนเด้ได้ยินแต่เสียงบ่วง
เนาะ
อืม
ลองแกงลองแกงอยู่เนาะ
คิดว่าจะบ่เอิญเหรอ
อืม อะไรจ้ะวะ
เอิญไปสิบ่เอิญวะ
มีเหตุการณ์
หลอกลวงประชาชนอีก
ไปแฟนซิปนะตอนน่ะจะไปกับไปเลย หมู่เพิ่นนั่งกินเหล้าอยู่ เอ้ยนั่งกินเบียร์ ย่างสามสี่ห่อเดี๋ยวจนมันมาถ่วงไอ้หามเออพวกมึงกับกูย่างสามสี่ห่อเขาเอิ้นกูเนาะ
ยังเออ
มาคือได้กินต้มไก่ขางผู้สาวแถววะ
แสบเนาะ ต้มเองกินเองแสบเอง
แซ่บอยู่ได้มื้อนี้ก็ได้ คักเว้ย สายตูด
เขาไม่เยอะครับเลย
อืม
เรื่องมาเหรอ
ได้อยู่พอแก้ไข
เอาไปนี่นี่
ฮะขอกินข้าวเลยทุกคน บ่ทันปิดได้นี่
ของก่อนของจ้า
เอาเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนวันนี้มีหยังดอก
ดีใจเนาะ
เออ
อย่างน้อยเขาก็เอิญกินข้าวอยู่
อย่างน้อยเขาก็เอิ้นกินข้าวอยู่ดอก เอาเนาะทุกคนบ๊ายบายเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้า